สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Panda พารู้จีนนะคะ แล้ววันนี้ดิฉันนะคะก็จะมาเล่าเรื่องมาเกาะติดเศรษฐกิจจีนให้ฟังกัน คือสืบเนื่องมาจากเมื่อสัก 4-5 วันที่แล้วนะคะ ก็ได้ไปอ่านบทความอันนึง เรียกได้ว่าเป็นบทสำรวจผลสำรวจนะคะ พฤติกรรมผู้บริโภคชาวจีนที่อยู่ในเว็บไซต์ของ中国经济网เนี่ยนะคะ เขาก็ อธิบายเล่าถึงผลการสำรวจพฤติกรรมผู้บริโภคชาวจีนเนี่ยตั้งแต่ปี 2019 ถึง 2020 เป็นผู้บริโภคชาวจีนที่เป็นวัยรุ่นซะด้วยนะคะ มันก็มีผลสำรวจที่ออกมาข้อมูลที่แบบว่า น่าสนใจแล้วก็เราก็ไม่เคยทราบมาก่อนด้วย หลายๆท่านที่เกาะติดเรื่องของเศรษฐกิจจีนเนี่ย ก็อาจจะอยากรู้นะคะว่า ปัจจุบันนี้พฤติกรรม ผู้บริโภคของชาวจีนโดยเฉพาะวัยรุ่นเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง โดยเฉพาะผู้ที่ทำธุรกิจใช่ไหมคะ เพื่อที่จะได้เกาะติดตามดูว่าพฤติกรรมผู้บริโภคชาวจีนเปลี่ยนไปเนี่ย เราจะต้องปรับตัวทำอย่างไรบ้างกับผลิตภัณฑ์หรือสินค้าของเราที่จะไปขายชาวจีนนะคะ ผลสำรวจเนี่ยออกมาน่าสนใจมากเลยนะคะ ข้อแรกเขาก็บอกว่ากลุ่มคนชาวจีนที่มีความเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจ มีความเชื่อมั่นต่อรายได้ในอนาคตมากที่สุดก็คือกลุ่มคนที่เกิดหลังปี 1995 ก็อายุก็ประมาณ 25 ปีลงมานะคะ เขาบอกว่ากลุ่มนี้เนี่ยเชื่อว่ารายได้ในอนาคตของเขาจะเพิ่มมากกว่า 20% กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ไม่เหมือนกลุ่มอื่นนะคะ ผลสำรวจบอกว่ากลุ่มที่เกิดหลังปี 1995 เนี่ยเป็นกลุ่มที่มีความสุข คือ 60% เนี่ยเป็นกลุ่มที่มีความสุขมาก สูงกว่าค่าเฉลี่ยของทั้งประเทศนะคะที่ประมาณ 43.8% อ๋อ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นข้อมูลใหม่ที่เราไม่เคยทราบมาก่อน แต่ว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นกลุ่มที่ทำงานหนักนะ มีเวลาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ค่อนข้างน้อย เสร็จจากงานก็จะกลับบ้าน ชอบทำงานบ้าน ชอบออกกำลังกาย ชอบซื้อของออนไลน์ ถ้าหากว่าไปหาความสุขนอกบ้านเนี่ยก็จะชอบไปร้านอาหาร ภัตตาคาร ไปท่องเที่ยว ไปช้อปปิ้งค่ะ ข้อต่อมานะคะ เขาบอกว่ากลุ่มอายุ 30-35 ปี ก็คือกลุ่มคนที่เกิดในปี 1985 ถึง 1990 เนี่ย ก็จะใช้เงินไปกับการศึกษาอบรมนะคะ ถึง 32.44% อันที่2เนี่ย ใช้เงินไปกับการซื้อบ้าน 31.53% และรองลงมาก็คือใช้เงินไปกับการดูแลสุขภาพร่างกาย 26.11% อันดับที่4นะคะ ใช้เงินไปกับการท่องเที่ยว 25.75% อันดับที่5 ใช้เงินไปกับการบันเทิง Entertainment ต่างๆ 24.85% และสุดท้ายนะคะ ประมาณ 19.14% เนี่ย ใช้เงินไปกับการซื้อประกันชีวิตค่ะ มาพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างนะคะ เขาบอกว่ากลุ่มที่เกิดหลังปี 1995 ก็คือตั้งแต่อายุ 18 ถึง 25 ปี เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวหลักที่จะดันรายได้การท่องเที่ยวให้เติบโตค่ะ รองลงมานะคะ เป็นกลุ่มที่อายุ 26-35 ปี แล้วก็ 36-45 ปีค่ะ เมื่อพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่ชอบไปเที่ยวนะคะ กลุ่มชาวจีนที่เกิดในปี 1980 กับ 1990 เนี่ย ชอบเที่ยวสถานที่เที่ยวคล้ายๆกันก็คือธรรมชาติ อันดับ 1 อันดับที่ 2 ก็คือโบราณสถาน พิพิธภัณฑ์ สวนสัตว์ สวนสนุกนะคะ โดยกว่า 25% เนี่ยชอบเที่ยวแนวธรรมชาติมากที่สุด สำหรับที่พัก อันนี้เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากเลย กลุ่มที่เกิดในช่วง 1980 นะคะ สัดส่วนเนี่ย การเลือกที่พักเนี่ยก็จะเน้นราคาที่อาจจะไม่แพงมากแต่ที่พักดีหน่อย แล้วก็อาจจะไปถึงแนวระดับ 5 ดาวเลยทีเดียว แต่ว่ากลุ่มที่เกิด 1990 เนี่ยนะคะ 65% เนี่ยจะเลือกที่พักราคาไม่แพงเป็นราคาประหยัดนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันอันนี้นิดนึง โดยสรุปนะคะ กลุ่มชาวจีนที่อายุ 40 กับอายุ 30 ลงมาเนี่ยจะชอบเที่ยวคล้ายๆกัน แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องที่พักแล้วก็กลุ่มอายุ 40 ลงมาเนี่ยก็อาจจะเลือกที่พักที่ราคาอาจจะไม่ได้ถูกมากระดับดีนิดนึง แต่ว่าถ้าอายุ 30 ลงมาก็จะเลือกที่พักที่ราคาประหยัดนะคะ มาถึงเรื่องของสไตล์การเลี้ยงสัตว์กันบ้างนะคะ เขาบอกว่ากลุ่มชาวจีนที่อายุ 25-30 ปีเนี่ยชอบซื้อสัตว์มาเลี้ยงมากเลย โดยกลุ่มที่อายุระหว่าง 18-25 ปี จะใช้เงินไปกับการซื้อของที่เกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยง ไม่เฉพาะอาหารสัตว์เท่านั้นนะคะ เขาบอกว่าตัวเลขการค้า การซื้อของออนไลน์เมื่อวันที่ 11 เดือน 11 ปี 2019 นะคะ หรือช่วงสืออีที่คนจีนเขาจะแบบเป็นช่วงที่จะต้องซื้อของออนไลน์เนี่ย เขาบอกว่ากลุ่มที่อายุ 25 ปีเนี่ยนะคะ จะซื้อของใช้สัตว์เลี้ยงเนี่ย เพิ่มขึ้นถึง 154% ทีเดียว และกลุ่มสินค้าที่เขาซื้อก็คือ เช่นอาหารสัตว์ ยาสีฟัน แปรงสีฟันของสัตว์นะคะ วิตามินสุนัข ยาหยอดตา ยาทำความสะอาดหู อาหารเสริมแบบหลอด เครื่องเล่นของแมวนะคะ แล้วก็ภาชนะใส่อาหารสัตว์ และในระยะ 3 ปีที่ผ่านมานะคะ สถิติก็ระบุว่าคนจีนเนี่ยใช้จ่ายเงินไปกับการดูแลสุขภาพเนี่ยติดอันดับ 1 ใน 3 ที่ใช้เงินไปมากที่สุดนะคะ แล้วก็ยังคาดการณ์ว่าในปี 2020 นี้จำนวนของชาวจีนที่จะใช้จ่ายไปกับการดูแลสุขภาพจะมีมากขึ้นนะคะ ถึง 6% โดยอายุ 60 ขึ้นไปเนี่ยก็จะให้ความสำคัญกับดูแลสุขภาพมาก อายุที่ 35 ปีลงมานะคะ มีความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพอย่างดี โดยเฉพาะกลุ่มคนที่อายุ 25 ปีลงมาเนี่ย เขาบอกว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยจะใช้จ่ายเพื่อดูแลสุขภาพมากขึ้น 5% ในปีนี้ นั่นหมายความว่าสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพสุขอนามัยสำหรับ คนจีนที่อายุ 25 ปีลงมานะคะ ก็น่าจะมีศักยภาพในการที่จะส่งออกหรือว่าไปค้าขายกับชาวจีนค่ะ อันสุดท้ายนะคะ เขาบอกว่ากลุ่มที่เกิดหลังปี 1990 ก็คืออายุ 30 ปีลงมาเนี่ย ชอบที่จะเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็บำรุงร่างกาย เช่น เขาบอกว่านะคะ มีสถิติใน ของเถาเป่านะคะ บอกว่าในปี 2019 เนี่ย ปริมาณการซื้อเก๋ากี้จากเว็บไซต์เถาเป่าในจีนสูงขึ้นถึง 355% สูงมากเลย เขาบอกว่าชาวจีนนิยมซื้อมา ชงดื่มนะคะ นอกจากชงดื่มแล้วก็ยังเอาเก๋ากี้ไปผสมกับอาหารอื่นๆด้วย โดยกลุ่มคนที่ซื้อมากที่สุดก็คือกลุ่มคนที่อายุ 30 ปีลงมา เกิดหลัง 1990 มีข้อมูลอีกอันนึงนะคะ สุดท้ายท้ายสุดที่น่าสนใจมากเลยอยากจะเล่าให้ฟังกันก็คือ กลุ่มที่เกิดหลัง 1990 หรือคนที่อายุ 30 ปีลงมาเนี่ย เขาบอกว่าไม่ชอบการไปตรวจสุขภาพ คือกลัวการอ่านรายงานสุขภาพของตัวเองมากเลย แต่ว่าในทางกลับกัน ก็ชอบที่จะซื้อผลิตภัณฑ์สุขภาพนะคะ เขาบอกว่าเช่น DNA testing เป็นชุดตรวจ DNA ด้วยตัวเอง อันนี้อันนึงที่แบบน่าสนใจ อีกอันนึงก็คือ นิยมไปฉีดวัคซีนป้องกันไวรัส HPV นะคะ โดยเขาบอกว่ามีสถิติว่าในปี 2019 ที่ผ่านมาเนี่ย สถิติของคนที่นัดที่จะไปฉีดไวรัส HPV สูงถึง 400% ดิฉันก็ไปหาข้อมูลมานะคะว่าไวรัส HPV นี่คืออะไร ก็เป็นไวรัสที่ป้องกันการเกิดมะเร็งปากมดลูก มะเร็งที่เกี่ยวข้องกับหรือเกิดจากการมีเพศสัมพันธ์นะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลพฤติกรรมผู้บริโภคชาวจีนที่ดิฉันนำมาเล่าให้ฟังกัน ก็เป็นข้อมูลที่ดีน่าสนใจแล้วคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามช่อง Panda พารู้จีนนะคะ ก็ช่องเรานะคะ นี่ก็จะเป็นเรื่องเป็นคอนเทนต์ใหม่ที่เราจะนำมาให้ท่านผู้ฟังทุกคนได้รับประโยชน์ในการฟังช่องของเราก็หวังว่าท่านจะติดตาม Subscribe นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆของเราแบบนี้นะคะ พบกับเราใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ